ยอด
อ่าลองว่าให้ฟังก็บาดหนึ่งเอ้า
เจ้าก็ได้พายถุงหั้นแหละ บ่มีวันได้ไปอยู่ในใจข้อยดอก
เฮ้
ถ้าแบตหมดก็เดินไปหาปลั๊ก
ย
ถ้าขาดความรักก็เดินมาหาเรา
เฮ้
เอาอีก
ย หามีแต่หาให้เจ้าเบิ่งหั้นแหละ
สิบเทื่อแล้วได้นี่มานั่งนี่
แล้ว
<laughs> ครับสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอสอนไว้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสอนวันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านนาแพกคือเก่าคือเดิมเนาะอ่าบางคนก็ได้ยินชื่อยินเสียงก็คือสิอ่าฮู้แล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าทางสนวนนี่เดินทางมาหาทางน้องปลาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ้าวโดนหลายมือเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องประมาณอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์จาก ที่ว่าสาวนวลเดินทางมาได้ก็บ่ได้มาเลยเนาะพี่พี่น้องเนาะโดยอาจังใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องปลาเพิ่นก่อนเนาะไปหลิ้นไปหัวไปโอบไปลมไปคุยดินน้ำเพิ่นคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ยโดยก็คือว่าแหละเดินทางมาก็คือไกลพอสมควรเนาะก็เลยแบบบรรยากาศก็ครึ้มๆพ่อพี่น้องเอ้ยคือคล้ายอ่าฝนสิตกแล้วก็แจ้งสว่างเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิตกรอบบ่ายหรือบ่พ่อพี่น้องเอ้ยถ้าเมื่อฝนตกห่ำหัวก็โอ้ยลำบากแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยทั้งหนาวทั้งสั่นแหละเนาะโดยอาจังใดก็บ่เว้าได้อย่าห่างพ่อพี่น้องเอ้ยไปโอบไปลมไปดิดน้ำน้องปลาเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะโดยก็เปิดภาพมาทางน้องๆเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แต่ม่วนแต่ยินแท้ว่าสบายดีเด้
โดยสบายดีเด้อ
อ อ่าสบายดี
อืมไปแล้วเบิ่งมืดบ่สะนวนจ้ะวะ
ใครอยู่แจ้งอยู่
มุมมืดบ่ใสอยู่บ่
แม่น
โดยเนาะเปลี่ยนมุมกล้องแม่พี่น้องเลยเมื่อกี้นี้ก็ได้แจ้งแล้วบาดนี้อืมถ้าได้กินข้าวกินน้ำเพิ่นว่าสะนวน
ผิวผิวพรรณคือแปลกๆแท้น้องปลาฮะ
เป็นที่ใดเป็นที่ใด
สีครึ้มๆค่ำๆได้มื้อนี้ฮะ
บ่คือว่าบ่ได้มืดฝนนะติ
<laughs> แจ้งสว่างอยู่ว่า
<laughs> บ่ คือว่าบ่ได้มืดฝนนะ
บ่ว่าน้องเด้อมันสีผิวเพิ่นแตกต่างแบบไปแข่งแดดแข่งหยังบ่นะ
โอ้ซันบ่ก็เดี๋ยว
บ่ล่ะ ไปเฮ็ดหยัง
เพิ่นไถนาในวานนี้เลยผิวตาย
หือ จับรถไถไถนาเลย
โดย
อ้าเก่งแท้
ไถนาเพิ่นว่า
เออ
ไถได้จังไง
ขึ้นคันนาก่อน
มันขึ้นข้างหน้าก่อน
<laughs> มื้อนี้เด้บ่ลองบ่มันสิไปทางไหนบ่ลอง
อย่าเด้ย้านบ่
อืมเก่งแท้น้องมวยบ่ธรรมดา
อืมน้องปลา
เอ้ยน้องปลาเนาะน้องมวยหวยทั้งมัว
อืม น้องมวยได้จะเคยถ่ายอยู่บ่ลูก
เอ้ย
เคยอยู่บ่
เลย
อ๋อ
เคยได้คลิปบ่ได้วานนี้มาภายใน
ว่า
ฮะ
เห็นแล้วเข้าไปเบิ่งแล้วบ่คลิปตัวหาเอาลงหา
เห็นแล้วอย่าอย่าปากเด้อ <laughs>
<laughs> อย่าปากเด้อว่าอย่าปากมันยังบอกเสียงดังใช่
อือฮึ
<laughs> โดยเนาะ
ไผสะนะ
น้องมินตาบ่
เอ่อ
อ่าเพิ่นมาดินน้ำพี่คู่มือบ่บัดนี้ อืม
โอ้น้องมินตาเพิ่นอยู่เรือนติดน้องน้ำหวานหั้นบ่อีหล่ะ อื
เออ
ม
เอาแล้วเฮ้ยเป็นได้ไรเดี๋ยวนี้ฮะ
นอนดึกบ่อีหล่ะ
บ่ได้เลิก
อืม แต่บรรยากาศมันแบบกล่อมนอนเนาะ
บรรยากาศกล่อมนอนเด้นี่เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่นี่คือฝนสิตกนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะซาลาเปานี่เอาเบิ่งกันเด้อครบคนอยู่ไว้เนาะเอาลูกละเออ
อืม
กินเป็นอยู่บ่กินนะแม่แกะแล้วนะอืมแกะกินโลด
อย่าบอกนะ ซาลาเปาใจแมว
บ่ใส่หมูใส่หมูใส่ไข่
<laughs> เออ แซ่บอยู่ดอก
โดย
อืม
กินให้แล้ว
อ่ะกินแม่น้องมวยน้องมินตาเอาแม่ลูกเตี้ยไปทางใดแล้วมื้อนี้เตี้ยนะ
ยาเตี้ย ในต้นคอบ่ได้เห็นเนาะ
หือจ๊ะเอ๋ อะไรเอ่ย
อืม
แปลกๆว่ะน้องปลาวะ
เบิ่งหาเบิ่งหาลูกโอ้ยใส่หมูได้นี่นะใส่หมู
อืม
อืมใส่หมูใส่ไข่กินไหมลูกเอาไหมปานกินคนละก้อนไหม
ตัวน้อยๆนะไปไว้ให้แน่นี่
<laughs>
ไว้ในถุงนะเด้อหมอ
โดย
ไปเยอะๆไปไว้อีก
นั่นเนาะ
เป็นจั่งใดรสชาติ
แซ่บหลาย
แซ่บอยู่
คือกับอันข้าวจี่ปาเตอยู่บ่
โอ้โห บ่
บ่คือ
ข้อยน่ะมักแบบ ใจถั่วเดือง เท่าใด
เอ่ออันนี้สิมันสิบ่มีแบบคืออยู่ไทยเดะ
แม่น ใจถั่วเดืองเนาะ
อืม
อยู่ไทยเนาะ
อยู่ไทยน่ะสิมีใจถั่วเหลืองใจเผือก
แม่น ใจอ่า
อ่า
ถั่วดำ
แม่นอันนี้มีแต่หมูกับไข่แล้วก็วุ้นเส้นใส่
อืม
<laughs>
ห้องอยากทอง
ปาดเห็นไหม ผูกหยัดเดี๋ยวยังบ่ทอ
ห้องแชร์ใช้ไรทองเนาะ
โดย อืมกินไหมลูกกินไหมยังบ่อยาก
เอาเฮือนชานลานแป้นฮอดไสแล้วน้องปลา
เออ มาใส่แล้วลูก
ทำข้าว
ส่ำเก่า
ส่ำเก่า คือว่าบ่มี
<laughs>
อ่า ข่าวดีคืบหน้าบ่ล่ะ
มีแต่ไม่
โอ้ ได้แต่ไม้ อืม
หากก็ได้แต่ไม้
แต่ว่าหลังคามุงยังเนาะ
อืมบ่กินคือสิแซ่บเด้อนี่อืม
โอ้ยยังบ่กินข้าวเช้าได้เพิ่น
บ่เจ้าแม่มาจักซะ
คือบ่กินแหน่ บ่มีกับข้าวบ่หรือว่าแนวใด
อื้อลวกหมี่ได้ดึก
ฮะ
ตื่นมามันลวกหมี่ได้จ้ะเพิ่น
กินแต่หมี่
หนิงกับน้องมินตา
ระวังความกูดเด้อ
เออ
อุ้ย
<laughs>
<laughs>
ยังสิพากินหมี่
โดย
เออ
อืมเป็นจั่งใดซะลูกมื้อนี้มีไผมาแหน่ยังบ่มี
บ่มี
อืมอืมโผคำบักใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ระวังแค้นเด้
อ้า น้ำ น้ำดื่มบ่เพียง
ฮะผู้นั้นก็นั่งกินผู้เดียวบ่ล่ะ เออ
กินบ่ปากบ่ติงนะพุ่นน่ะอยู่เหง้ามะขามพุ่นจ้ะนะ
กรอบๆอยู่พู้เออ
ใกล้ที่รถสองนะคะ
อา เตอ
อืม
เอ้ยปลามีขนมหลายแท้เนาะ
กินหมดแล้วก็ซื้อมาใช้
เออ คักขนาด <laughs> อืม
กินเป็นระเบียบเด้อถุงมันเด้อ
เก็บไว้จะดีเด้อลูกเด้ออืมไม่เพิ่นเอามาส่งมื้อใดล่ะ
ยังบ่รู้นำบ่เตียง
อ๋อยังบ่ทันมาบ่อ๋อเพียงแต่ว่าเพิ่นมาแจ้งไว้ซื่อๆโอ
อืม งบ
้
เอ้ยหมวย
ใหม่มาแล้ว
เอ้ยหมวยครับนะบ่าวไปอาบน้ำอยู่เซฟอื่นบ่ไปบ่
ไปได้อเขาสิ
ไปหาหน่อไม้พุ่น
อยู่ไส
อยู่ไส
อ๋อไปเอาน้ำกินบ่
โดย
เลย
โอ้
น้ำหมดละ
เบิดเลย
เลย
โอ้พอดีได้ซะพอดีได้ได้ไปนำกันเนาะไปเบิ่ง
อยู่ไสน่ะ
อ้าวไปเบิ่งเพิ่นตักน้ำอยู่บ่อนเซบ่อนเราไปเมื่อก่อนนำบ่
พี่
ทางนี้บ่บัดนี้
เลย
เซเซจำพรบ่ล่ะ
บ่ได้แม่นทางนั้นบ่บัด ไกลบ่ลูก
แม่นแล้ว
แถวหนองเห็นก็เซจำพรเนาะ
อืมออกออกไปพี่น่ะไกลแม่นบ่ไกลกว่าเราไปทางนั้นแม่นบ่
โดย
อ๋อ
ไปทางหนองเห็นพี้เจ้า
สิต้องไปทางดงนาขามแล้วก็อะไร ทาง
<laughs>
น้ำใต้ไป
น้ำตาย
เออใส่
แล้วก็
รถไถได้ไปเนาะ
โดย
โอ้ ไกลเติบสาหร่าย
อืมอือๆๆโอ้คันไปน่ะไปแบบได้ไปนำกันเบิดคุคนนี่บ่
อืม
ฮะ
เลย
เออมีจักแอ่งแล้วบัดนี้จักแอ่งเอาไปตักน้ำน่ะแอ่งเดียว
เลย
เอออือๆตักมื้อนั้นน่ะเบิดเลย
หมดละ
เบิดแล้วอืมมื้อนี้ว่าสิกะว่าสิพากันไปตักน้ำอยู่มื้อนี้ติ
ตื่น
อืม
ตื่นสาย <laughs>
ตื่นสาย <laughs> ตื่นสายก็ยังไปได้อยู่ส่ำนี้
หว่านกล้าได้จักตาแล้วอีหล่ะน้องปลา
อา
สาม
สาม พอแล้วบ่
สามตา
ยังยังบ่พอ
อืม ยังบ่พอง่ายดอก
ยังบ่พอ
เดี๋ยวเบิ่งนาคอยฮุดสุดแสงหูแสงตาแล้วนาเพิ่นน่ะ
อา บ่
เฮ็ดเฮ็ดนาสองคนกับละบ่าว
อืม
อ้าวเฮ็ดโง่กว่า
นาเฉพาะพูดเจ้าเองบ่ล่ะ พูดเจ้าเองบ่
น้องบ่าว
อืม ของละบ่าว
อืมน้องหมวยค่ะลูกจักตา
สอง
พอแล้ว
พอแล้วพอวางใส่ให้ใหญ่
โอ้สองตาก็ตาให้ใหญ่
โดย
บ้านใส่ให้ซิโนบ่แต่ปีนี้
บ่ให้นา
อืม โดย
นาบ่ได้หลายนะ เก้าไร่
นาสิบเก้าให้แต่ให้ใหญ่
โดย
โอ้โห
บ่ได้ใหญ่ บ่ได้ใหญ่เท่า
<laughs> ได้จักร้อยได้จักร้อย
อืม
สี่สิบ
โดย
เออ ได้สามสี่สิบ
อย่าหยอกกันลูกอย่าไปเฮ็ดกันอืม
เด็กอีดื้อ
<chuckles>
กินนึกว่าหำ
อืม
บอกให้หมู่กินหมด
อืม
พอกินนำน้อย
บอกหมู่กินเบิดแล้วว่ากินนำเนาะหั้นเนาะ อืม
อืม
<laughs> หัวว่าซั่นเออไปทางใดซะมื้อนี้บ่ได้คิดว่าสิไปทางใดไปตักน้ำนั่นบ่บัดนี้
ทางมื้อเช้าข้อยกลับมาบ้าน
โอ
ถ้าว่าไปตั้กน้ำมื้อนี้ก็ทัน
บ่
ทันบัดลน
อืม ทันอยู่นะ ย้านแต่ค่ำมาสิบ่พ้อเรานะ
อืม
บางเทื่อก็บ่ไป
เราก็อยากไป
อยากไปเบิ่งบ่
มื้ออื่นก็
อยากไปงมหอย
มื้ออื่น
ไปงมหอย <laughs> มีหอยลายซั่นบ่
เอาไปงมหอย
ได้หอยหิน
อืม
คันบ่งมหอยก็ไปหาหน่อไม้ หาหมอก
อือ
จ้า
โอ้ยหน่อไม้อัน
หอยยังหอยจูบไว้ล่ะ
โดย
หอยกะกี้
โอ้หอยกับกี้
หน่อไม้อันว่าเราเห็นได้ซับแล้วบ่
ไม่ใช่
อันเราเห็นนำหั้นมื้อนั้นน่ะ
สับแกงมา
ซับแกงแล้ว
อืมหน่อไม้ยังนะ
หน่อไม้ไผ่บ่ล่ะ
อืม
เนาะ อืมอ้าววันนี้ความอันมื้อนี้คำว่าบ่ได้ไปตักน้ำว่าสิพากันไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้น่ะ
บ่ บ่ได้ไปแล้ว เมียข้อยอยากกิน ข้อยอยากกินเผลอเดี๋ยวนี้
อ่า
เอา
อยากกินเผอ
มื้อนี้บ่มีแต่กินได้กินเผย
อยากกินแต่เส้น
เออมื้อเช้านี้ก็ลวกหมี่เลยยังสิว่ากินเผออีกอยู่
สาวมักเส้น กินแต่เส้นอย่างเดียวนะนี่
อา กินแต่เส้นเดียวเบิ่งหน้าสิเป็นเส้นแล้วนี่
วานนี้ก็กินวานนี้
อือ อืมอือๆโดย
กินทุกมื้อ
คือว่าไปหาหน่อไม้มาหมอกไว้
เออ ไปหาบ่ได้ถ้าฝนตก
เด้อจ้า
ไปหานั่นเด้หาเห็ดปวกเลยล่ะบ่มีบ่
เอาบ่ออก
ยังบ่ออกบ่เออ
เอ้าทีมอื่นมันคือได้เนาะ
ยังบ่ออกอยู่เนาะ
อืมเอ้าป้อนเอื้อยแล้วบ่
บ่ เอาอันน่ะอันอันป้อนเพิ่นน่ะเอาอันนั้นนะอยู่ลุ่มน่ะมีหยังอะนะ
เอ้า หีน่ะบ่
เกือบ
ล่ำกะแล่มมาบ่
<laughs> ขะล่อมขะแล่มอยู่ลุ่มมันนะ
กรอบโอ้
เออ
มึนฮอด
เออโหเลย
ตั้งแต่หูพู้นแหละ
เอออือๆ
ฮอดหลายปีพู้นแหละ
<laughs>
<laughs>
โดยโดยเฮ็ดเฮ็ดขี้ตั๋วเลยก็จักบาทหนึ่ง
ครบมือแล้วแล้วอะเนาะกินแต่ว่าค่ะ
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็มาดิ้นนำคือเก่าหั้นแหละจักสิไปทางใดไทเฮาก็เนาะเฮ้ยเนาะมีแต่มาหาลูกปลาหั้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยมาเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดนั่งดิ้นนอนดิ้นอยู่ห่มคามนี่คือเก่าพ่อพี่น้อง
แม่น คือเก่า
อืม
นานๆมาทีหนึ่ง
จักสิว่าจั่งใด เนาะเฮาก็ได้อืมแล้วมาดิ้นเรื่อยติมามามาดิ้นนี่มาแบบได้มาแม่รู้อยู่บ่
มาแต่ว่าผู้ยังไปเมืองเลย
อืม
บ่แม่นซะบ่ ฮะมาแต่มื้อวานนี้
มานำกันเลย
นอนบ้านนะคืน
เออยังบ่ได้เมืออยู่ยังบ่ได้เมือเรือนเจ้าของเลย
ยังพากินมี กินเมื่อมันต้มยัง
เออ
จักปีล่ะอายุส่ำกันบ่
บ่
กินแล้วแหละมัน
อืมเจ้าสิบเอ็ดปี
นี่มีผู้นี้แหละใหญ่กว่าหมู่นี่
อืมเรียบๆแหล้วผู้ใหญ่ปิ้นข้างใส่ส่ำปลาปิ้งแหละ
อืม อ่าเรียบๆอันนี้นะ เรียบๆอันนี้นะ
เนาะเพิ่นเรียบๆเพิ่น
อืม อืมเนาะโอ
แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่น้องหมวยนี่
้ แบบ เพิ่นเพิ่นมาดิ้นนำนี่มาดิ้นเรื่อยอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะมาเรื่อยแต่ก่อนได้มาอยู่บ่บ่ได้ค่อยมาอ๋อ
บ่ เพิ่นก็มานำมื้อว่าซั้น
บ่ข้อยบ่ได้ตั้งเว้าได้สาวใดถ้าว่าชื่อหมวยแบบคนเรียบๆแบบเรียบร้อยเด้
อ๋อ อืมบ่
เออ
แม่นบ่
<laughs>
ยังบ่แสดงอาการว่าซะ
อืม บ่โอ้ยยังบ่ทันได้แสดงอาการออก
บ่ ว่าแล้วเฮ้ย
อืม อาการยังบ่ทันได้เริ่ม
อืม อยากนอนอากาศเย็น
อืมอากาศเย็นอยากนอน
อืม บ่เจ้าเห็นบ่น้องมวยสวรรค์นี่ล่ะเออเรียบๆคือเจ้าหั้นแหละเนาะมารยาทเราเว้าดี
โดย
อืม
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ฮะคือซึมๆซึมยืดยาวยืดยาวแท้เดะฮะ
เอ้าฮ้องเพลงให้ฟัง
บ่
จะบ่เหงานอน
อิ่มบ่เดี๋ยวนี้ ร้องเพลงพู้นนะบาดหนึ่งไปมันจั่งบ่ง่วงนอน
บ่เป็น
เพลงหยังเพลงเพิ่นเองบ่
อ้าวออก ออกอันเห็นร้องได้เลยยังว่าบ่เป็นเนาะมวยเนาะ
ลืมหมดแล้ว
แหน่เปิดเปิดอ่านั่น
เอ้อคือดื่มไวแท้ มื้อนั้นดื่มบ่เว้ากับแม่ว่าเราสิหัดร้องบัดแม่มาแล้วเราสิร้องให้ฟังเด้อว่ะเนาะมวยเนาะ
เออ ร้องแม่
ดื่มได้ได้นี่นะดื่มได้ได้นี่นะ
ลืมเราก็ลืมแล้ว
อันเด้
เอาจักท่อนบ่
ร้องบ่เป็นซ้ำ
อ้าย
บ่เป็นก็เอาจักท่อน
เจียมันก็ขาดแล้ว
เนาะแสดงว่าแผ่นแผ่นไอ้แซกมันแตกแล้วแซกเนาะ <laughs> ฮะบ่
<laughs>
บ่เป็นเลย
บ่เป็นเลยแม่นซั้นบ่
บ่
มื้อนั้นว่าสิฝึกร้องนะว่าน้องมวย
เออน้องเตี้ยพู้นเอาเพลงเราไปร้อง
อืม ฮะ
เสียงดีได้น้องเตี้ย
บ่
โอ้ให้น้องเตี้ยมาฮ้องให้ฟังซั้นน่ะ
อา เอ้ามื้อมื้อนั้นเด้มื้อมื้อใดว่าเพิ่นเว้าน่ะน้องน้องปลาก็อยู่เนาะ
น้องเตี้ยไป อืม
น้องปลาคิดคอนเทนต์ออกบ่คือน้องมวยน่ะมันคือน้องเตี้ยน่ะน้องเตี้ยว่าถ้าอยากเย็นต้องเปิดแอร์ถ้าอยากมีคนดูแลต้องเปิดใจว่ะ <laughs> แม่นบ่เออเจ้าเว้าเป็นคือลาวซ้ำบ่จักฮะ
อันนะ
บ่เป็นเนาะ
อืมคำ
โอ้ยสุด
คำคม
เออ
สุดสุด
สุดยอดว่ะคำเว้านี่บ่
คำคมบ่เอ
สุดยอด
อ
อ่าลองเว้าให้ฟังกว่าบาดหนึ่งเอ้า
เจ้าก็ได้พายถุงหั้นแหละ บ่มีวันได้ไปอยู่ในใจข้อยดอก
เฮ้
อื
ย
ม
แล้วมีมีอันเดียวนี่บ่บ่มีอีกบ่ฮะ
อาย
อ้
เอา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 ขอ
<laughs>
าว
อีกท่อนหนึ่งเอาแบบใดเอามีหยังแหน่เอา
ถ้าแบตหมดก็เดินไปหาปลั๊ก ถ้าขาดความรักก็เดินมาหาเรา
เฮ้
เอ
เอาอีกไหมอะ
ย
อ
มีหยังอีกแหน่เอาอีกแหน่ <laughs>
ยังหลายอยู่
คักแท้นะ
เอานี้
โอ้คล่องแท้ลูกหลานนะคือคล่องแท้
คำคำคมติ
คำคมคักกะโลอันนี้
เออคำคมน้องปลา
เออเอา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  <laughs> โดย
ถือว่าหัวคิด การเว้าเพิ่นนี่เก่งเดะนี่
แม่นแม่นแค่นี้บ่ยังมีหลายกว่านี้นะเนาะแต่บ่บอกเนาะ
อาย
อิหยังก็เพิ่นเว้ากี้นี่ล่ะถ้าเสียบปลั๊ก
บ่แม่น
หือ
เบ็ด อันนั้นแบตหมดให้เดินหาปลั๊ก
จัก
ใส่ความรักที่ดีมาแล้ว
เอ้ยเนาะให้พี่น้องคือว่าแหละเราก็อาจสิบ่เคยได้ยินคำคมนี้เนาะ
แม่นแม่น
ก็สิบ่จื่อปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เราต้องหัดให้น้องปลาเว้าสู่ฟังบ่อยๆแล้วบัดนี้มามันจั่งเว้าตอบโต้กันได้หั้นนะแม่นบ่ มีอีกแน่
ยังหลายในใจเลาหั้น
<laughs>
เลาบ่เว้าออกมา
จ้า เนี่ยจักอีหยังเนาะครับโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าขาดความรักต้องเดินมาหาเดาว่ะไผขาดความรักบาดนี้นำนี่ไผขาดความรัก
อืม
<laughs> โดยเอ้าๆบัดนี้พี่น้องเอ้ยเว้าหยอกกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็แม่นแหล้วเนาะล่ะขาดความรักแล้วจึงมาหาเอื้อยปลาเนาะ อือ
<laughs> โดยโดยเฮ้ยเนาะ
ข้อยก็ขาดเด้อ ยังบ่มีไผคุยจักคนเลย
บ่ <laughs>
เจ้าก็เปิดใจติ
น่ะ
โอ้ย พาไปซะ
ถ้าร้อนก็เปิดแอร์
โอ้ย
โตก็
ถ้าได้คนดูแล
แม่นบ่
มันแบบมันแบบมันแบบบ่มีแอร์ให้เปิดติสิดอก
ใจ ขนาดเก้าอี้มันยังมีสี่ขานะ
เออ เออ
แต่เราชอบเธอนักหนา
อืม
ต้องใช้กี่คาถาถึงจะได้ใจเธอ
เนี่ย
น่
เอ
เด้
า
อ <laughs>
ย ต้องใช้คาถาพู้นน่ะอ๋อต้องมีคาถาอ่าถ้าบ่มีคาถาละ
เก้าอี้มันมีสี่ขา อิหยังแหน่บัดนี้ อิหยังเกาะกี้นี้
เก้าอี้ยังมีสี่ขาน่ะคือหยังบัดนี้ต่อไปนะลูก
เก้าอี้มีสี่ขา
แต่ถ้าเราชอบเธอนักหนา ต้องใช้กี่คาถาถึงจะได้ใจเธอ
อ๋อ
แล้วก็ เก้าอี้ยังมีขาหมายังมีขน แล้ว <laughs> แล้วทำไมคนอย่างเธอยังไม่มีใจให้เรา
หั้น
โอ๊
เออ
ย
ไม่ธรรมดาเด้อน้องปลานี่
เว้า หมายมีขนแต่ทำไมเธอไม่มีใจให้เราซั่นบ่แม่นซั่นบ่ลูกหล่ะแบบนั้นบ่
อืม เก่งเก่งเก่ง
อ๊าอายอายว่าซั่น <laughs> โด
<chuckles>
ยเพิ่นมีอ่าคาถาคำคมเว้าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่งเคยเห็นน้องปลาเว้าอันนี้ให้ฟังนะข้อยก็
ของเลยเนาะเพิ่นเว้า
อืมแบบคล่องเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมอือๆๆบ่แล้วก็คือสิมีหลายกว่านี้อันคำคมของน้องปลาเนาะหากแต่ว่าเพิ่นอยากอายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเว้าเกี่ยวกับความรักอิหยังสักอย่างนี่แหละเพิ่นว่ายังบ่ทันได้มีความรักเพิ่นก็บ่อยากเว้าเนาะเพิ่นก็อายหั้นแหละเพิ่นก็ยังน้อยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันว่าสิเว้าหลายว่าย้านเพิ่นเว้าว่าเรานี่สิหาความรักความหยังหั้นแหละเนาะ
อืม แม่น
เลย
ย้านแบบนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องน้องเพิ่นก็เลยบ่อยากเว้าหลายเว้าอ่าให้ฟังคร่าวๆว่าซั้นอ่ามีแต่หาวให้เจ้าเบิ่งหั้นแหละ
สิบเทื่อแล้วเดะนี่มานั่งนี่
<laughs> หั้นแหล้วเฮ้ยเนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เออเว้าไปมาตึ้งบาดเดียวฮ้าย
อืม อย่าตึ้งเด้อก่อนสิลุกก็บอกได้เด้อ
<chuckles> เออ
เจ้าบ่แล้วบอกข้อย
ฮะ <laughs> โอ้บ่บอกแล้วข้อยสิเอาเจ้าปิ้นอีก
<chuckles> ก็เลยงับบ่
อืม แม่น
เฮ็ดคอนเทนต์เลย
<chuckles>
โดยอาเนาะอาจั่งใดก็มีแต่นี่แหละเสียงคำนั้นก็สิได้ไปตักน้ำตักในเนาะลุงเนาะสิได้ไปอยู่บ่มื้อนี้ถามไผเป็นคนขับรถไถ
เด้คนเสื้อสีดำหั้นแหละ
น้ำบ่าว
ละบ่าวบ่โอ
ยังบ่ได้ไปดอ้กมื้อนี้
อืม
อ้าวบ่ได้ไปแล้วสิมีน้ำกินซะ
เดี๋ยวไปถามก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
บ่มี
เออไปถามเบิ่งอยู่
เป็นเต่าข้อยก็
เด้อ บ่ดึกดอกเนาะ
เออๆๆโดยโดย
บ่เด้งแล้วล่ะ
คำว่าถามคำไปก็
ไปละมาเด้อ
ไป คำ
บ่มานี่เน่าแล้ว
นั่นก็ <laughs> เน่าแล้ว
บ่ไปก็เอาน้องเตี้ยมาร้องเพลงให้ฟัง
น้องเตี้ยเลาบ่ได้มาดอก
<laughs>
เราเผาตะกร้า
ลาว
บ่อ๋อกล้าแล้วออกแล้วบ่
โอ้ ผาตะกร้า
แตกหน่อ
อืมของเจ้าได้จ้ะลูก
บ่ค่อยยังหากะหว่าน
อืม
อืมจบคลิปซะเนาะสิคุยกับสาวนวลต่อบ่สาวนวล
อืม โดย
อืมงั้นก็เดี๋ยวข้อยสิได้จบคลิปก่อนเจ้าซะเนาะ
จบพร้อมกันนี่แหละ
จบพร้อมกันบ่
อืมพอดี
อืมจะได้เตรียมตัวเนาะไปหาตักน้ำตักในคำบ่ได้ไปตักน้ำก็พู้นแหละ
อ้อ ๆ ๆ ล้มเลยล้มเลย
สิไปอันซับหน่อดอกไม้มา มอกว่าซั่นน้องปลาว่าคำสิได้ไปว่าซั่นโดยหาอย่าเฮ็ดหมู่กว่านะ
อ้าวหื่น
<laughs> เออ
คันแข้ว
อ้า จั่งใดก็
คันแขว
อำลาพาจากขอจบคลิปเด้ออีหล่าเด้อ
น่ะ
อ่าสบายดี
โดยโดย สบายดีลูกเนาะโดย
อ่ะ โอเคเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ก็มาดีน้ำน้องปลาเพิ่นเนาะ อ่า ก็คือทางน้องเพิ่นก็คือว่าสิไปตั้งน้ำตั้งในละเพื่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ลมนิดๆหน่อยๆเนาะ โดยจังใดก็ฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยเด้อเนาะฝากพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทาสานวนนี่เด้อพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี